ให้เตรียมพร้อมสร้างบุญสร้างกุศลให้มากๆเทศกาลที่น่ากลัวที่สุด ก็คือเทศกาล ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เหมือนกับเป็นสิ่งที่น่าสิวน่าขวัญ ที่ว่าน่าสิวน่าขวัญนี่เห็นไหมลูกเข้าใจไหม มันเหมือนกับ จะรอดหรือไม่รอด พ่อพูดให้ฟังเป็นสมมตินะมันเหมือนว่าจะรอดหรือไม่รอด ก็เหมือนที่เราเข้าห้อง ไอ ซี ยู จะได้ออกมาหรือเปล่าไม่ทราบ การป่วยเข้าห้อง ไอ ซี ยู นี่จะได้ออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู หรือเปล่าก็ไม่ทราบนั่นแหละ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นับจากวันนี้ไปละนี่แหละเตรียมพร้อมอันตรายที่สุดแต่ไหนมาไหนก็ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ระลึกถึงบุญกุศลที่สร้างไว้ตลอดนะลูกนะเพื่อว่าจะได้เป็นพละกำลังบุญหนุนเราให้ออกจากความชั่ว หนุนเราจากนี่ช่วงส่งท้ายปีเก่าหรือนี่เทศกาลเรียกว่าใกล้จะถึงปีใหม่ ตั้งแต่ต้นปี หกสิบหกจนถึงท้ายปีนี่แหละว่านี่ท้ายปีหกสิบหก เราเตรียมบุญเตรียมกุศลให้มากๆก่อนที่จะเข้าไปถึงปีใหม่อีกไม่กี่วัน ไม่งั้นไปไม่รอดนะลูกนะก็เหมือน